ค่ะพี่น้องคะสำหรับบอสนกพงศกรหรือเสี่ยกำพลของเรานะคะ ช่วงนี้ค่ะ โดนคุกคามอย่างหนักค่ะ ด้วยเหล่าบรรดาเมียเมียทั้งหลายของเสี่ยกำพลนั่นเองพี่น้องคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะบอสนกพงศกรค่ะถือแบบสิมี เฟซปลอมนั่นแหละพี่น้องเข้ามาคุกคามนะคะ หาว่าบอสนกพงศกรน่ะ คุยแชทคุยไลน์กับเจ้าของโน่นนี่นั่นพี่น้องคะแล้วตอนนี้ถือว่าเป็นอีหยังที่ถือคุกคามอย่างหนักค่ะ ทั้งล่าสุดค่ะ ขณะตอนที่ทำงานอยู่ก็ยังมีคนเข้ามาคุกคามโทรมาพี่น้องคะโทรมาหาเสี่ยกำพลพี่น้องคะตัวว่าจังได้แล้วก็บ่แล้วพี่น้องตัวว่าเป็นบ้าเป็นบอกะบ่เชื่อพี่น้องคะแล้วล่าสุดขณะที่บอสนกพงศกรกำลังทำการแสดงอยู่กับมี โทรศัพท์นะคะ เข้ามาหาเสี่ยกำพลค่ะ เพื่อที่จะ คุยกันกับเสี่ยกำพลนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับบอสนกพงศกรนะคะ พี่น้องพี่น้องเบิ่งจากแม่ตอกสายไหมเพิ่นเอาลงนะคะอีพี่คือเมียตัวจริงของเสี่ยกำพลว่าซั่นพี่น้องโทรมาพี่น้องเบิ่งดู เดี๋ยวนะพี่น้อง
หลับไม่นอนหรือไง
ความน่ารักของเสี่ย
ความจริงไงคะเราเลยอยากโทร ทำงานเถอะค่ะ
ทำงานก่อนได้ไหมมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคนได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวมาโทรหานะสวัสดีค่ะ
<laughs> พี่น้องเบิ่งดู
เมื่อมือมันเป็นแม่แม่แต่ว่าเป็นจังไหนแม่ นี่ว่าลูกไผ่ ขนาดคอยบอกว่าคอยเป็นป้ามันไม่ยังว่าเสียข่อยอยู่
<laughs>
คือว่าบอกแล้ว บอกไปแล้ว บอกแล้วกูเลยเป็นคนบอกเขาเดียวมันคืออีในลูก มันที่บอกรอบสองมันบ่อยบอกแม่แม่มันไปอีก48 ชั่วโมงมา ไอ้มันก็ข่อยมันไม่ยัดแตกเขาไม่ได้นอนโดนตัดเจอที่สองหนักอยู่เอือดเอือดอยู่
นี่แหละพี่น้องนี่คือ เสี่ยกำพลคนรวยรวยหลายก็ยากพี่น้องคะนี่คือเหตุการณ์ที่บอสนกพงศกรนะคะ ได้คุยกับ เฟซปลอมนั่นแหละพี่น้องคะซึ่งขอบอกเลยว่าน้องสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ พี่น้องคะได้ ถือคุกคามอย่างหนักสำหรับสิมีผู้หญิงค่ะก่อนหน้านั้นค่ะก็สิมีอีกเฟซหนึ่งพี่น้องคะก็คือ เป็นเฟซของบัวตูมบัวบานก็เข้ามาแบบเดียวกันนี่แหละหรือว่าสิเป็นคนเดียวกันแต่เปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนแฮกเอาเฟซมาใหม่ก็บ่รู้พี่น้องคะเข้ามาในรูปแบบเก่าแล้วทางด้านบอสนกพงศกรน้องคะได้บอกมาว่า คนที่เจ้าคุยนำนั่น บ่แม่นข่อยเด้อว่าซั่นบอสนกว่าเจ้าไปคุยกับไผ หาว่าบอสนกพงศกรนี่ทักแชทไปคุยนำว่าซั่นพี่น้องบอสนกก็เลยบอกว่า ผมบ่แม่นผมเด้อผมบ่ได้คุยแชทกับไผเลย ขนาดบ้านฮักของผมสามหลังสี่หลัง ผมก็ยังบ่ได้แวะเข้าไปเลยว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็คือ เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับบอสนกพงศกรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นภาพเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วสำหรับคนที่บ่หวังดี คนที่เข้าไปก่อกวนแบบนี้แหละพี่น้อง มีจริงๆเลยค่ะ นี่แหละสิ่งที่แต่ละวันพันกว่าเรื่องของบอสนกพงศกร ความหล่อเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง ทำเอาวุ่นวายกันไปใหญ่เลยสำหรับตอนนี้นะคะ บรรดาเหล่าเมียๆทั้งหลายก็กำลังสิแบบโอ้โห สิบ่ได้ไฟกันซะบ่พี่น้องคะ หลายคนหลายก็ได้ บ่แม่นมีคนนี้คนเดียวเด้พี่น้อง หลายคนเลยสำหรับเมียของเสี่ยกำพลนะคะ พี่น้อง บอกก่อนเลยว่าสำหรับบอสนกพงศกรแล้วนะคะ บ่ว่าสิอยู่ในภาคใด บ่ว่าสิอยู่ในมุมใด บ่ว่าสิเป็นอรชรก็ถึงบทถึงบาท บ่ว่าสิเป็นเสี่ยกำพลก็ถึงบทถึงบาท บางพี่น้องคะ สำหรับเสี่ยกำพลแล้วก็คือหล่อสุดๆค่ะ สำหรับบอสนกพงศกรนะคะ อันนี้ก็คือได้นำความเกิดขึ้นจริง ภาพเกิดขึ้นจริงนะคะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะพี่น้องคะว่านี่คือบอสนกพงศกรนะคะ สำหรับผู้ใดเห็นแล้ว ออกมาคอมเมนต์พี่น้องที่นี่ เหล่าบรรดาแฟนคลับ FC ทั้งหลายแหล่ออกมาคอมเมนต์พี่น้องคะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเสี่ยกำพลนี่นะคะ พี่น้องคะ มีหลายช็อตนี่นะคะ กับให้พี่น้องเบิ่งไว้นะคะ พี่น้องคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่สำหรับบอสนกพงศกรก็คือเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย มีความเก่งความพิเศษในตัวหลายอย่างพี่น้อง สมแล้วกับเป็นผู้นำองค์กร หรือว่าเป็นผู้บริหารของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ พี่น้องคะ อันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนควรจะเบิ่งพี่น้อง เบิ่งไว้ว่าบอสนกพงศกรถึงแม้ว่าเพิ่นสิเป็นถึงผู้บริหารนะคะ ก็บ่วายที่จะโดนกระแสแบบนี้เข้ามาก่อกวน แต่ไม่สามารถทำอะไรเขาได้หรอก เพราะว่าเพิ่นน่ะเป็นคนที่คร่ำหวอดในวงการนี้มาโดนแล้วเนาะพี่น้อง รู้หมดแล้วว่าสิมาในรูปแบบใด คือถึงบางเทื่อก็บอกว่าบอสนกพงศกรเนี่ยหลอกให้โอนเงินไปให้ไว้เด้พี่น้อง แค่เพิ่นเอารูปบอสนกพงศกรขึ้นโปรไฟล์แล้วก็อ้างว่าผมเป็นนกพงศกรนู่นนี่นั่น ก็ทักคุยแชท คุยหยังกันนะคะ มีการฮอดโอนเงินไปให้ก็มีพี่น้อง เบิ่งดูทุกมื้อนี้นะคะ สำหรับเรื่องหมู่นี้ เรื่องโลกโซเชียลนี่ ผู้ใดตามทันก็ทันพี่น้อง ตามบ่ทันก็เป็นภัยกับเจ้าของค่ะ ส่งฮอด บอสนกยังบอกเลยพี่น้องคะว่าส่งรูปที่บ่เป็นตาส่งน่ะก็ยังรูปของลับจังซี่เนี่ยพี่น้อง ก็ยังส่งไปให้เพิ่นเบิ่งเลยพี่น้องคะ อันนี้คืออันตรายมากๆสำหรับโลกโซเชียลนะคะ พี่น้องคะ อยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็นตามให้ทันค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็ออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า นี่คือ เรื่องของโซเชียลซุมื้อนี้อันตรายพี่น้องคะ มีหลายรูปแบบ มีหลายอย่าง ให้พี่น้องพิจารณาหรือว่าตามให้ทันก็แล้วกันพี่น้องคะ ว่าซุมื้อนี้โลกมันอยู่ยากอีหลี สำหรับโซเชียลนี่คือไปเร็วมาก ไปเร็วมาก แล้วสามารถเฮ็ดให้หลายๆ อย่างเกิดความเสียหายก็ได้ เกิดรายได้ที่ดีก็มีพี่น้อง ใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับโซเชียลทุกมื้อนี้พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ออกมาเว้าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับบอสนกพงศกร ออกมาเว้าให้แฟนคลับ FC นะคะ ที่เพิ่นติดตาม คนที่เพิ่นติดตามมาตลอดจะรู้เลยว่าบอสนกพงศกรเนี่ยเพิ่นเป็นคนแบบใดนะคะ พี่น้องคะ เรื่องแนวหมู่นี้เพิ่นคงสิบ่ไปจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเว้าดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่สูงแล้ว เพิ่นน่ะอยู่เลยขั้นนี้ไปแล้ว บ่แม่นส่ำสิมาหลอกหรือว่าเข้ามาอ้างโน่นนี่นั่นกับเพิ่นได้นะคะ เรื่องนี้ก็ฝากให้คิดสำหรับคนที่สิคิดเข้ามาว่าอยากคุยกับบอสนกพงศกรโน่นนี่นั่น ทักแชททักอันนี้ไปคุย ซึ่งจริงๆ แล้วบ่แม่นเพิ่นเด้อพี่น้อง อาจสิมีคนเอารูปเพิ่นไปขึ้นรูปโปรไฟล์แล้วก็อ้างว่าเพิ่นเป็นนกพงศกร อันนี้ล่ะให้พี่น้องระวังไว้สำหรับคนที่มักคิดว่าเจ้าของได้คุยกับศิลปินดัง คิดว่าเจ้าของได้คุยกับผู้นั้นผู้นี้ ซึ่งบ่แม่นบอสนกพงศกรก็ตามนะคะพี่น้อง ซึ่งเป็นที่เป็นศิลปินที่เฮาชื่นชอบ บางเทื่อเขาก็สิมาในรูปแบบนี้ ให้พี่น้องตระหนักไว้ หรือว่าให้พี่น้องพิจารณาไว้สำหรับเรื่องราวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ หรือว่าออกมาเป็นแนวทางให้คนที่คิดว่าเจ้าของคักโต คิดว่าเจ้าของได้เว้ากับคนดังคนมีชื่อเสียงน่ะ ให้ระวังดีๆ พี่น้อง ซึ่งคนที่มีชื่อเสียงที่เพิ่นอยู่นี่แล้วเพิ่นสิบ่มาทักแชทหรือว่าคุยไลน์กับคนนี่ดอกพี่น้อง เพิ่นสิมีลูกน้องหรือว่ามีผู้บริหารของเพิ่นดูแลอยู่นะคะ สำหรับเรื่องนี้ฝากให้คิดค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ